แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเห็นว่าโง่หรือจะเห็นว่าฉลาดก็เป็นเรื่องของท่าน แต่อาตมาเห็นว่าโง่ที่โง่ก็เพราะว่าบรรดาทรัพย์สินก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดี ตกอยู่ในสภาพอนัตตาเหมือนกันหมด มันมีสภาพสลายตัว เวลานั้นคิดอย่างเดียวว่าอัตภาพร่างกายมันกำลังจะสลายตัว ทรัพย์สินต่างๆย่อมมีประโยชน์เมื่ออัตภาพทรงอยู่เท่านั้น และบรรดาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรก็ตาม จะมีประโยชน์แต่เฉพาะเวลาที่อัตภาพทรงอยู่เท่านั้น เมื่ออัตภาพร่างกายสลายตัวแล้วมีอะไรบ้างที่เราจะแบกไปได้ เรารักพ่อรักแม่แล้วแบกพ่อแบกแม่ของเราไปได้ไหม เรารักพี่รักน้องรักสามีรักภรรยารักบุตรรักหลานรักเพื่อน รักทรัพย์รักสินรักร่างกายของเรา แล้วมีอะไรบ้างบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดดูที่คนตายนำเอาไปได้ ถ้าท่านไม่เคยตายแล้วยังไม่คิดว่าท่านจะตาย ก็จงไปดูคนอื่นที่เขาตายก่อน ว่าเวลาเขาตายจริงๆเขานำอะไรไปได้บ้าง มีไหม ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าสวยนะมันสวยจริงไหม สิ่งที่เราคิดว่าดีมันดีจริงไหมสิ่งที่เป็นวัตถุหรือสิ่งที่เป็นชีวิต เป็นเป็นของที่มีชีวิตอย่างคนและสัตว์ก็ดีวัตถุของใช้ก็ตาม บ้านเรือนที่อยู่เป็นที่อาศัยก็ตามที่เราว่าสวยเราว่าดีมันทรงสภาพหรือเปล่า มีความเสื่อมมีความทรุดโทรมมีการอันตรธานในระหว่างหรือเปล่า นี่ใคร่ครวญลงไปให้ดีดูคนอื่นเขาตาย มองตัวไม่เห็นแล้วก็มองคนอื่นก่อนเมื่อมองคนอื่นแล้วก็มามองดูตัว ว่าตัวเรานี่จะมีสภาพเหมือนเขาหรือว่าวิเศษกว่าเขาเขากินข้าวเรากินอะไร เขาเดินได้เราเหาะหรือยังไง เรียกว่าเขาหิวเราหิวเป็นไหมเขาหนาวเขาร้อนเขาป่วยไข้ไม่สบายอาการอย่างนี้ปรากฏแก่เราหรือเปล่า เขาเป็นเด็กมาแล้วถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวถึงความเป็นคนแก่บางคนไม่ทันแก่ก็ตาย เราเคยเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างเขาหรือเปล่า ถ้าเรามีอาการต่างๆในตอนต้นเหมือนเขาในตอนท้ายมันก็เหมือนกัน มันก็ต้องตายเหมือนกัน นี่ขณะนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดเท่านี้ คิดว่าเมื่อเราจะตายแล้วอะไรแล้วที่มันเป็นของเรา คนอื่นเขาตายใครนำอะไรไปได้บ้างในเมื่อเขานำไปไม่ได้แล้วเราเองจะนำอะไรไปได้บ้าง เขานำไปไม่ได้เราก็เป็นผู้นำไปไม่ได้เหมือนกัน ในอารมณ์จิตคิดอย่างนี้คิดว่าไม่มีอะไรทั้งหมดพูดกันอย่างง่ายๆคิดเวลาไหนท่านอาจจะถาม คิดทุกเวลา ทุกเวลาที่ลืมตาขึ้นมาเนี่ย แม้ว่าจะทำอะไรขึ้นมาก็ตามก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นเจ้าของมันตลอดกาล จะมีอะไรก็ตามก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะเป็นเจ้าของมันตลอดกาล คนที่อยู่ร่วมกันก็ไม่เคยคิดว่าจะอยู่ร่วมกันตลอดกาล คนที่เคยรักกันชอบพอกันคบหาค้าสมาคมกันก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะคบกับเขาได้ตลอดกาลตลอดสมัย นี่คนที่พูดอะไรให้ฟังก็เหมือนกันก็เคยคิดเหมือนกันว่าคนพวกนี้อาจจะกลับคำพูดเสียเมื่อไรก็ได้ เพราะโลกเป็นอนิจจัง หาความเที่ยงไม่ได้ เมื่อความเที่ยงมันไม่มีแล้วถ้าเราไปยึดถือก็ปรากฏเป็นความทุกข์ ในที่สุดสภาพการต่างๆที่เราตั้งความปรารถนาไว้มันก็ไม่สมหวังมันมีการสลายตัวเป็นอนัตตา เลยคิดว่าเราไม่เอาอะไรเลยดีกว่าแม้แต่ร่างกายของเราเราก็ไม่ต้องการ นี่เป็นความคิดตลอดเวลาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ นี่คิดอยู่อย่างนี้ก็พอดีเมื่อใคร่ครวญจิตสบาย เห็นสภาพของจิตสะอาดมองดูในไปในจิตคือสภาพของวิญญาณที่พระชอบเทศกันเราเรียกกันว่าจิตดีกว่า มันถูกดีถ้าเรียกว่าวิญญาณมันจะไปชนกับวิญญาณที่มากับขันธ์ห้าเขาจะเป็นเรื่องเถียงกัน แยกเสียออกให้ชัดมันจะได้ดีเข้าใจง่ายๆเห็นจิตมีสภาพผ่องใส ไม่มีสีอะไรปรากฏ เป็นสีประกายพรึกทั้งดวงเกิดความสุข อย่างนี้ก็เรียกว่าจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน